มดอยากจะทำชั้นหนังสือใหม่นะคะ อยากจะเปลี่ยนมุมของบ้านใหม่ มาดูกันค่ะ นี่คือสภาพเดิมนะคะ ที่ เอ่อ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างออกหมดแล้ว แล้วก็เตรียมจะทาสีผนัง อันดับแรกเราก็ต้องไปเลือกสีก่อน ก็น่าจะเหมือนกับที่เมืองไทยนะคะ ที่เราสามารถที่จะเลือกสีแล้วก็สั่งให้เขาผสมสีให้ตามที่เราต้องการได้เลย นี่คือชาร์ตสี แล้วนี่คือสีที่มดอยากได้นะคะ เป็นสีออกมัสตาร์ดหน่อย จะเอามาเป็นพื้นหลังของกำแพงบ้านค่ะ ก็ไปจัดการแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่เขาผสมสีให้เลยนะคะ แล้วเราก็หิ้วถังสีกลับบ้าน ก่อนทาสีก็ต้องทำความสะอาดผนังก่อนนะคะ แล้วก็สิ่งที่มดรู้สึกว่ายุ่งยากมากกว่าการทาสีก็คือการที่จะต้องมาติดกระดาษป้องกันไม่ให้สีเลอะไปในส่วนอื่นๆนั่นเอง ซึ่งใช้เวลานานกว่าทาสีอีกละมั้งคะ จริงๆแล้ว หลังจากที่ติดขอบแล้ว คราวนี้ก็ต้องมาปูหนังสือพิมพ์นะคะ พยายามเผื่อให้มากกว่าหนึ่งชั้น เพราะว่าตอนที่เราทาสีเนี่ยมันอาจจะมีการสะบัดลงมาที่พื้นได้ โอเคค่ะ ปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทาสีกัน ทาสีปกติแล้วเนี่ยเขาจะทากันอย่างน้อย สองรอบนะคะ จะไม่ทากันรอบเดียว เพราะว่า เอ่อ สีมันจะยังไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่ มดก็ทารอบหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยค้างคืนไว้หนึ่งคืน ทิ้งไว้ ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ยก็มาทาซ้ำต่ออีกรอบหนึ่งตอนนี้คือการทารอบที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทาขอบกันไปก่อนแล้วจากนั้นเนี่ยก็มาลงสีทับรอบสองกันได้เลยระหว่างรอสีแห้งนะคะ ก็แวะไปอีเคียกันหน่อย ไปเลือกซื้อตู้ที่ลดราคานะคะ เป็นตู้ที่ประกอบแล้ว แล้วอาจจะเป็นตัวโชว์หน่อย ก็ยกมาที่บ้านได้เลย ไม่ต้องมาประกอบกันใหม่แล้ว อาจจะแค่ถอดแค่บางส่วนให้มันง่ายต่อการขนส่งแค่นั้นเองนะคะ หลังจากประกอบตู้เสร็จก็เป็นส่วนที่ต้องวัดขนาดว่าเราจะวางชั้นระดับไหนบ้าง สูงแค่ไหน มีความห่างเท่าไหร่ มี เอ่อ มีกี่ชั้นกันแน่ หรือว่าจะต้องจัดวางยังไงก็มีการเอาส่วนประกอบของตัวแร็คเนี่ยมา มาวาง แล้วก็ลองเช็คกันดูก่อนว่ามันจะพอดีไหมสวยงามแค่ไหนนะคะ ซึ่งส่วนนี้มดว่าสำคัญที่สุดเลย ถ้าเราวัดขนาดผิดเพี้ยนไป แล้วก็เอ่อติดตั้งไปแล้วเนี่ยแก้ไขยากแล้วนะ หลังจากที่ได้ขนาดที่แน่นอนแล้วก็ติดตั้งตัวแร็คที่จะเป็นตัวยึดชั้นวางนะคะ ซึ่งเราจะตั้งใจที่จะวางหนังสือ ซึ่งก็น่าจะมีความหนักอยู่ เพราะฉะนั้นจะต้องติดน็อตทุกทุกตัวที่เขาให้มาเลย เพื่อให้มันคงทนแน่นหนานะคะ จากนั้นก็ออกไปซื้อไม้กันเลย เผอิญว่าแถวบ้านมดเนี่ยเขามีบริษัทที่เป็นโรงเลื่อยไม้อยู่ แล้วเขาก็มีส่วนที่เป็นไม้ที่วางขาย โดยที่เราสามารถที่จะไปเลือกซื้อไม้แล้วก็ขนกลับบ้านได้เอง ไม่มีคนขายนะคะ เราเลือกเองแล้วก็จด ราคาลงในลิสต์แล้วก็จ่ายราคาจ่ายเงินตามราคาที่เราคำนวณได้มาใส่ซองที่เขาเตรียมไว้นะคะ แล้วก็หยอดลงตู้แบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นับเงินแล้วใส่ซองแล้วก็หย่อนลงตู้ได้เลย ซึ่งรายละเอียดต่างๆที่เราซื้ออะไรไปแล้วก็เขียนใส่ไว้ในหน้าซองนั่นแหละค่ะ จากนั้นก็ขนไม้กลับบ้านดีจังเลยเราไม่ได้อยู่ไกลนะคะ ก็มาขนกันง่ายๆแบบนี้เลย แล้วที่บ้านเผอิญว่ามดก็มีอุปกรณ์ไม่ใช่มดหรอกค่ะ คุณสเตฟานเนี่ยมีอุปกรณ์ในการเลื่อยไม้อยู่ด้วย ก็จัดการเลื่อยกันหน้าบ้านนี่แหละ แล้วก็ทำความสะอาดก่อนที่จะยกเข้าไปติดตั้งประกอบเป็นชั้นวางหนังสือที่เรามีแร็คและก็ตัวชั้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่เอาไม้ไปวางก็เรียบร้อยกลายเป็นชั้นหนังสือที่ตั้งใจไว้เลยค่ะ เสร็จสมบูรณ์สวยงามนะคะ นี่คือผู้ช่วยค่ะ จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของมดเนี่ยแหละที่จะต้องนำหนังสือลงมาจัดเรียงวางให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ โดยปกติแล้วหนังสือพวกนี้อยู่ที่ชั้นบน ไม่ได้ค่อยเอาออกมาวางโชว์ ตอนนี้มีชั้นหนังสือที่สวยงาม ก็นำหนังสือที่อยู่ในคอลเลกชันเนี่ยมาวางโชว์เผื่อวันไหนลูกค้ามาแล้วอยากจะอ่านหนังสือก็จะได้มีหนังสือหยิบจับไปอ่านได้ระหว่างที่มาเที่ยวที่บ้านกันค่ะ อีกฝั่งของชั้นหนังสือจะเป็นส่วนของการโชว์วิสกี้ของคุณสเตฟานนะคะ เป็นวิสกี้ที่คุณสเตฟานทำเองทำขายด้วย ดังนั้นชั้นวางตรงนี้ก็กลายเป็นชั้นวางของที่จะโชว์สำหรับขายด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้ก็จะมีของสะสมอีกอย่างหนึ่งก็คือแผ่นเสียงนะคะ พวกนี้จะเป็นแผ่นเสียงรุ่นเก่าๆ เป็นเพลงเก่า เป็นเพลงคลาสสิก ยังขาดของอยู่ค่ะ แวะไปอีเกียอีกครั้งหนึ่งไปซื้อของมาตกแต่งเพิ่มเติมกันนะคะ ก็จะมีพรมที่จะเอามาใช้สำหรับปูพื้นที่โต๊ะ ตรงโซฟานะคะ แล้วก็มีโคมไฟ มีต้นไม้ เอามาทำให้มันสดชื่นขึ้นมาอีกสักเล็กน้อยค่ะ ทุกอย่างใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือการติดตั้ง ไฟจากข้างบนเพดานค่ะ ซึ่งตอนเราเปลี่ยนจากของเดิมซึ่งเป็นไฟสีขาวให้เป็นไฟ warm นะคะ ก็เป็นรับหน้าที่โดยคุณสเตฟานเจ้าเก่าเจ้าเดิมทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ นอกจากจะเลื่อยไม้ติดตั้งนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังเป็นช่างไฟได้อีกด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องมอบหน้าที่ให้คุณสเตฟาน ส่วนมดก็เป็นผู้ช่วยเช่นเคยค่ะ โอเค ตอนนี้ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์หมดแล้ว สภาพมันเป็นยังไงบ้างนะคะ